ปัจจุบันมีคดีอาชญากรรมที่คนร้ายใช้เทคโนโลยีเข้ามาเป็นเครื่องมือในการกระทำความผิดหลากหลายรูปแบบ และมีแนวโน้มที่จะเพิ่มจำนวนมากขึ้น ตามพฤติกรรมการบริโภคของสังคมไทยยุควิถีใหม่ พลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุข ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ จึงได้มอบหมายให้พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิตติประภัสร์รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ จัดทำระบบการรับแจ้งความออนไลน์ เฉพาะคดีอาชญากรรมทางเทคโนโลยี โดยมีหลักคิดว่า คนร้ายกระทำผิดทางออนไลน์อย่างรวดเร็ว การแจ้งความก็จะต้องสะดวกและรวดเร็ว ผ่านระบบออนไลน์ หรือแจ้งความที่สถานีตำรวจใดก็ได้ ระบบการรับแจ้งความออนไลน์ จะช่วยแก้ไขปัญหาให้กับประชาชนที่ไม่ได้รับความสะดวกในการแจ้งความ ไม่ทราบว่าจะต้องเดินทางไปแจ้งความที่สถานีตำรวจใด หรือเมื่อแจ้งความแล้วไม่ทราบความคืบหน้าทางคดี และระบบการรับแจ้งความออนไลน์ จะช่วยแก้ไขปัญหาให้กับพนักงานสอบสวน เรื่องท้องที่ที่เกิดเหตุมีหลายแห่ง และหน่วยที่มีอำนาจสอบสวนมีหลายหน่วย โดยระบบจะประมวลผลให้เห็นความเชื่อมโยงของคดี ช่วยให้สามารถมอบหมายผู้รับผิดชอบการสืบสวนสอบสวน ในแต่ละคดีได้อย่างเหมาะสม รวมทั้งจะทำให้การขออายัดบัญชีธนาคารของคนร้าย สามารถดำเนินการได้อย่างรวดเร็ว โดยมีหลักการดังนี้ ประการแรก ประชาชนที่ได้รับความเสียหาย สามารถแจ้งความออนไลน์ผ่านทางเว็บไซต์ www.thaipoliceonline.com โดยจะต้องเตรียมข้อมูลส่วนตัวของผู้แจ้ง เช่น เลขบัตรประชาชน ข้อมูลของคนร้าย และหลักฐานต่างๆ เช่น หลักฐานการจ่ายหรือโอนเงินให้คนร้าย หรือจะเดินทางไปแจ้งความด้วยตนเองที่สถานีตำรวจใดก็ได้ ประการที่ 2 เมื่อแจ้งความแล้ว ผู้แจ้งจะได้รับเลขรับแจ้งจากระบบ และสามารถติดตามความคืบหน้าทางคดี ผ่านระบบออนไลน์ได้จากเลขรับแจ้งที่ได้รับ ประการที่ 3 ระบบจะประมวลผลให้เห็นความเชื่อมโยงของคดีออนไลน์ต่างๆ ที่เกิดขึ้น หลังจากนั้น ผู้บริหารระบบของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ จะนำไปพิจารณาว่าจะมอบหมายให้หน่วยงานระดับสถานีตำรวจ ระดับกองบังคับการ หรือหน่วยส่วนกลางของสำนักงานตำรวจแห่งชาติหน่วยใด เป็นผู้รับผิดชอบในการสืบสวนสอบสวน และหากเป็นกรณีที่จะต้องรีบทำการอายัดบัญชีธนาคารของคนร้าย ผู้บริหารระบบของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ จะดำเนินการอายัดในทันที ก่อนที่จะส่งเรื่องให้กับพนักงานสอบสวนผู้รับผิดชอบ และนี่ก็เป็นตัวอย่างคดีที่พบเจอกันได้บ่อยจากการใช้อินเทอร์เน็ตครับ เช่น การซื้อสินค้าทางออนไลน์แล้วถูกหลอกลวง ลองไปดูกันว่า ถ้าคุณประสบเหตุการณ์นี้ด้วยตัวเอง จะต้องทำอย่างไรต่อไปครับ สาวสวยนางหนึ่งที่มีนามว่าน้องตังเม เห็นโฆษณาขายกระเป๋าแบรนด์เนมลดราคาทางโซเชียล เกิดความสนใจอยากจะซื้อ ก็เลยแชทไปคุยกับคนขาย คนขายตอบแชทให้คำยืนยันว่ามีสินค้าและราคาตามที่แจ้งไว้ เธอก็เลยตัดสินใจซื้อผ่านทางออนไลน์ โดยชำระค่ากระเป๋าผ่านทางแอปธนาคารในโทรศัพท์มือถือของตนเอง พร้อมเก็บหลักฐานการโอนเงินไว้ในโทรศัพท์ครับ น้องตังเมก็รอรับกระเป๋าอยู่ 7 วัน ยังไม่ได้รับสินค้า จึงแชทไปถามคนขาย คนขายก็ตอบกลับ และบอกให้รอ โดยอ้างปัญหาอุปสรรคเกี่ยวกับระบบการส่งสินค้า ตังเมก็รอตามที่คนขายบอก จนกระทั่งผ่านไปอีก 3 วัน ก็ยังไม่ได้รับสินค้าครับ จึงแชทไปหาคนขายอีกครั้ง ปรากฏว่าเพจนี้ถูกปิดไปแล้ว ติดต่อคนขายไม่ได้ ตังเมเชื่อว่าคงถูกหลอกแน่ ๆ แล้วล่ะครับ จนวันหนึ่ง ตังเมเห็นข่าวประชาสัมพันธ์ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติทางโซเชียลว่าสามารถแจ้งความทางออนไลน์ได้ จึงเข้าไปในเว็บไซต์ รับแจ้งความออนไลน์ และกรอกข้อมูลแจ้งความได้อย่างง่ายดาย สะดวกรวดเร็ว และได้เลขรับแจ้งมาจากระบบรับแจ้ง และจะมีเจ้าหน้าที่ติดต่อกลับมาภายใน 3 ชั่วโมง
สวัสดีครับ ผมพันตำรวจตรีอนุสรณ์พิมพ์สว่าง โทรมาจากศูนย์บริหารการรับแจ้งความออนไลน์ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เรียนสายคุณอังคณาใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เมื่อเวลา 13 นาฬิกาของวันนี้ คุณอังคณาได้แจ้งความผ่านทางระบบออนไลน์ และได้รับเลขรับแจ้งเป็นหมายเลขใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ
ผมจะโทรมาแจ้งคุณอังคณาว่าศูนย์บริหารการรับแจ้งความออนไลน์ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ได้รับข้อมูลการแจ้งความของคุณอังคณาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว และกระผมขอสอบถามรายละเอียดเรื่องที่คุณอังคณาแจ้งความไว้เพิ่มเติมเล็กน้อยครับ
ขอบคุณมากๆนะคะ ยังไงฝากด้วยนะคะ
เมื่อแอดมินของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ดูข้อมูลจากระบบแล้ว เห็นว่ามีความจำเป็นจะต้องรีบทำการอายัดบัญชีธนาคารของคนร้ายโดยเร็ว แอดมินของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ จึงได้รีบทำหนังสือไปขออายัดบัญชีธนาคารของคนร้ายในทันที หลังจากนั้นแอดมินของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ จึงส่งเรื่องไปที่สถานีตำรวจภูธรปากเกร็ด เมื่อได้รับเรื่องแล้ว จึงรายงานต่อผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรปากเกร็ดและแอดมินสถานีตำรวจภูธรปากเกร็ดจะโทรไปหาผู้แจ้งภายใน 4 ชั่วโมง เพื่อนัดหมายวันเวลาที่ผู้แจ้งสะดวกจะมาพบพนักงานสอบสวน และจากนั้นสถานีตำรวจภูธรปากเกร็ดจะทำการสืบสวนสอบสวน ตามคู่มือการสืบสวน และคู่มือการสอบสวนคดีอาชญากรรมทางเทคโนโลยีของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ จนกระทั่งจับกุมคนร้ายได้ในที่สุดครับ แชร์ลูกโซ่ก็เป็นอีกหนึ่งคดีที่มีการแจ้งเหตุสูงลำดับต้นๆ ซึ่งคุณแอร์ก็เป็นอีกหนึ่งผู้เสียหาย ไปดูกันต่อว่าถ้าเกิดเรื่องขึ้นแล้วจะต้องทำอย่างไรต่อไปครับ เมื่อคุณแอร์เห็นข้อความโฆษณาเชิญชวนให้เล่นแชร์ที่ได้ผลตอบแทนสูงทางโซเชียลจึงเกิดความสนใจ ก็เลยแชทไปคุยกับท้าวแชร์ ต่อมาก็ได้ตัดสินใจเข้าร่วมเล่นแชร์ทางออนไลน์ โดยชำระค่าแชร์ผ่านทางแอปธนาคาร จากโทรศัพท์มือถือของตนเอง พร้อมเก็บหลักฐานการโอนเงินไว้ในโทรศัพท์ครับ ครั้งแรกเมื่อได้รับดอกเบี้ยตามที่มีการโฆษณาไว้ก็ดีใจ จึงเล่นแชร์เพิ่มอีก2มือ ผ่านไปอีก 7 วัน ซึ่งจะต้องได้รับดอกเบี้ยอีก ปรากฏว่าไม่ได้รับ จึงแชทไปถามท้าวแชร์ ได้รับคำตอบมาว่าให้รอครับ โดยอ้างปัญหาอุปสรรคเกี่ยวกับระบบการโอนเงิน คุณแอร์จึงรอต่อไปอีก 7 วัน ก็ยังไม่ได้รับดอกเบี้ย จึงแชทไปหาท้าวแชร์อีกครั้ง ปรากฏว่าเพจนี้ถูกปิดไปแล้ว ติดต่อท้าวแชร์ไม่ได้ครับ คุณแอร์จึงโทรไปถามเพื่อนที่เล่นแชร์วงเดียวกัน ก็ได้รับคำตอบว่าไม่ได้รับดอกเบี้ย และติดต่อท้าวแชร์ไม่ได้เช่นเดียวกันครับ คุณแอร์เชื่อว่าคงถูกหลอกเขาให้แล้ว จึงได้เดินทางไปแจ้งความที่สถานีตำรวจใกล้บ้าน และเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้สอบถามข้อมูลเพิ่มเติม เพื่อบันทึกรายละเอียดเข้าสู่ระบบออนไลน์ และให้คุณแอร์รอเจ้าหน้าที่ติดต่อกลับมาภายในเวลาไม่เกิน 3 ชั่วโมงครับ หลังจากที่ศูนย์ได้ดูความเชื่อมโยงคดีที่คุณแอร์แจ้งความไว้ ผลปรากฏว่ามีผู้แจ้งความในลักษณะเดียวกันหลายราย เชื่อว่าคนร้ายเป็นคนคนเดียวกัน หรือกลุ่มเดียวกันครับ คดีนี้จึงได้มอบให้กองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวน อาชญากรรมทางเทคโนโลยี บชสอท ซึ่งตั้งอยู่ที่อาคารเฉลิมพระเกียรติภายในเมืองทองธานี เป็นผู้รับผิดชอบการสืบสวนสอบสวนครับ และทั้งหมดนี้คือระบบการรับแจ้งความออนไลน์ เฉพาะคดีอาชญากรรมทางเทคโนโลยี ผ่านทางเว็บไซต์ ที่จะช่วยให้ประชาชนที่ได้รับความเสียหาย มีความสะดวกและรวดเร็วในการแจ้งความต่อพนักงานสอบสวน เพื่อให้การสืบสวนสอบสวนดำเนินคดีต่อผู้กระทำผิดมีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้น โดยคำนึงถึงความเดือดร้อน และการอำนวยความสะดวกให้แก่พี่น้องประชาชนเป็นสำคัญ